สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
เปิดโลกนิทานเย้
ซึ่งจัดทำโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
กระทรวงศึกษาธิการครับ
วันนี้เสียงดังฟังชัด
<laughs> ก็วันนี้นะครับเรามีนิทานดีๆมาให้น้องๆชมอีกเหมือนเดิมเลยนะครับ
<laughs> แล้วมีนิทานอะไรครับที่จะมาให้น้องๆได้ฟังกันครับ
อ้าว ไม่ได้เตรียมนะเหรอ
อ้าว แล้วใครเป็นคนจะพูดเนี่ยฉันเองอ้าว นี่แล้วทำไมไม่พูดลืม <laughs> โธ่
อ่ะแล้วมีนิทานอะไรดีๆนำเสนอครับ
วันนี้นะคะน้องๆนิทานของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับลิง
เฮ้ยนี่ ลิงอะไรทางอื่นดิหันหน้าทางฉันทำไมนะ
เกี่ยวกับลิงไปทางอื่นสิครับอ๋อละ <laughs> เป็นเรื่องเกี่ยวกับลิงนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นลิงที่น้องๆต้องคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนครับทำไมเหรอครับ เพราะลิงของเราไม่ใช่ลิงธรรมดาครับ
ทำไมครับเขาเป็นลิงอะไรเหรอครับกางเกงลิงไงครับ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เขาเป็นหนุมานนั่นเองครับ
โอ้ย รามเกียรติ์นี่นา
อ้าวใช่เลยครับโอ้เรื่องนี้เราดูกันบ่อยๆใช่ครับในเปิดโลกนิทานของเรานะครับก็จะมี เรื่องราวเกี่ยวกับน้องๆจำได้ไหมครับกำเนิดทศกัณฐ์นะกำเนิดรามเกียรติ์นนทกคิดแค้น อันนี้ก็คือเป็นต้นกำเนิดของเรื่องรามเกียรติ์นะครับวันนี้ครับพี่ต้นโอ้โหภูมิใจเสนอจริงๆครับเป็นกำเนิดของหนุมานกันบ้างโอ้โห
กำเนิดหนุมาน
โอ้ แล้วก็เป็นการเกิดที่ไม่ธรรมดาครับ
อ๋อฉันรู้เลย
ทำไมครับ
อยู่ในหอยสังใช่ไหม
นี่ <laughs> อันนั้นมันเรื่องเก่าแล้ว
อ๋อเหรองั้นนี่อีกอันหนึ่ง
อะไร
อยู่ในคางคก
นี่ อันนั้นอุทัยเทวี
อ๋อเหรอ
เขากำเนิดไม่ธรรมดาครับหนุมาน
ทำไม
เอ้าอยากรู้ไหมอยากรู้เอาลืมไปเลย <laughs> มีสองคน อยากรู้แก้วก็อยากรู้ครับ
ถ้าอยากจะรู้นะครับไปซื้อนิทานมาอ่านเองแก้ว
โอ้โหนี่ ไปชมพร้อมกับน้องๆกันเลยสิอ๋อเหรอในช่วงของครูแอนเล่าเรื่องกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยครับ
เรื่องกำเนิดหนุมาน เมื่อยักษ์ร้ายชื่อว่าทศกัณฐ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์สูงส่งมาก่อความทุกข์เข็ญจนเดือดร้อนวุ่นวายไปทั่วแผ่นดิน พระอิศวรผู้เป็นเจ้าแห่งเทวดาจึงสั่งการให้พระพายนำอาวุธวิเศษของพระองค์ไปสร้างผู้มีฤทธิ์เดชล้ำเลิศเพื่อมาช่วยพระรามปราบทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์เคยเกิดเป็นยักษ์รับใช้บนสวรรค์ชื่อว่านนทุกข์ทำหน้าที่คอยล้างเท้าให้เทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร แต่เพราะว่าถูกหมู่เทวดาแกล้งลูบหัวและทึ้งผมเล่นขณะที่ล้างเท้าให้จนศีรษะของนนทุกข์ล้านเลี่ยนนนทุกข์แค้นใจมากจึงไปขอเข้าเฝ้าพระอิศวรบอกว่าตนทำหน้าที่รับใช้เต็มที่ด้วยใจภักดีแต่ไม่เคยได้รับรางวัลจากการทำดีเลย พระอิศวรรู้สึกเมตตาสงสารนนทุกข์จึงให้พรวิเศษตามที่นนทุกข์ต้องการนนทุกข์ขอพรให้ตนมีนิ้วเป็นเพชรเมื่อชี้ไปที่ใครคนนั้นต้องตายทันที จากนั้นนนทุกข์ก็ใช้นิ้วเพชรไปไล่แก้แค้นเทวดาทั้งยังคึกคะนองเกะกะระรานไปทั่วสวรรค์ พระอิศวรจึงขอให้พระนารายณ์มาช่วยปราบ พระนารายณ์แปลงเป็นนางฟ้ามาหลอกให้นนทุกข์เผลอชี้นิ้วเพชรไปที่ตัวเองนนทุกข์จึงสิ้นฤทธิ์ แต่ก่อนตายนนทุกข์ต่อว่าพระนารายณ์ที่ใช้เล่ห์กลทำให้ตนพ่ายแพ้พระนารายณ์จึงบอกว่าขอให้นนทุกข์ไปเกิดใหม่เป็นทศกัณฐ์มี10หน้า20มือมีฤทธิ์เดชมากมายส่วนพระนารายณ์จะตามไปเกิดเป็นพระรามเป็นเพียงมนุษย์สองมือแต่ก็จะปราบทศกัณฐ์ให้ได้เหมือนในครั้งนี้ พระอิศวรเลือกนางสวาหะเป็นผู้ให้กำเนิดทหารเอกของพระราม นางเป็นลูกสาวของฤาษีโคดมกับนางกาลอัจนาวันหนึ่งพระอินทร์ต้องการจะสร้างทหารเอกเพื่อไปช่วยพระรามจึงแอบลงมาเกี้ยวพานางกาลอัจนาจนนางคลอดลูกเป็นชายมีกายสีเขียวเหมือนพระอินทร์ ต่อมาพระอาทิตย์ก็ต้องการจะสร้างทหารเอกไปช่วยพระรามด้วยจึงมาเกี้ยวพานางกาลอัจนาบ้างจนนางคลอดลูกเป็นชายอีกคนมีกายสีแดงเหมือนพระอาทิตย์ แต่ฤาษีโคดมไม่รู้คิดว่านี่เป็นลูกของตนจึงรักลูกชายทั้งสองเป็นที่สุด ทำให้นางสวาหะน้อยใจจนเผลอพูดออกไปว่าพ่อเรามัวแต่หลงรักลูกคนอื่นมากกว่าลูกตัวเอง ฤาษีโคดมจึงถามความจริงจากนางสวาหะเมื่อรู้แล้วก็โกรธมาก สาปว่าถ้าคนไหนไม่ใช่ลูกจริงขอให้กลายเป็นลิง ลูกชายกลายเป็นลิงทันทีแล้ววิ่งเข้าป่าไป พระอินทร์และพระอาทิตย์สงสารลูกที่ถูกสาปให้กลายเป็นลิงจึงมาถ่ายทอดฤทธิ์ให้แล้วสร้างเมืองใหม่ให้ลูกอยู่ด้วยกันชื่อว่าเมืองขีดขิน ลูกของพระอินทร์มีชื่อว่าพาลี ลูกของพระอาทิตย์มีชื่อว่าสุครีพทั้งสองเป็นพี่น้องที่รักกันมาก นางกาลอัชนานั้นถูกฤาษีโคดมสาปให้กลายเป็นหินก่อนจะกลายเป็นหินนางเสียใจและแค้นนางสวาหะที่เปิดเผยความจริงจึงสาปให้ไปยืนขาเดียวกินลมอยู่ที่เชิงเขาจนกว่าจะมีลูกเป็นลิงซึ่งมีฤทธิ์เก่งกล้ากว่าใครแล้วค่อยพ้นคำสาปพระพายรับคำสั่งและอาวุธวิเศษจากพระอิศวรแล้วเหาะลงมายังโลกมนุษย์มุ่งหน้าตรงไปยังเชิงเขาจักรวาลและพบนางสวาหะซึ่งถูกแม่ของนางสาปให้ยืนขาเดียวเหนี่ยวต้นไม้อยู่ตามลำพัง พระพายบอกกับนางสวาหะว่าพระอิศวรเลือกนางเป็นผู้ให้กำเนิดทหารเอกของพระรามลูกของนางจะเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ล้ำเลิศคอยช่วยเหลือพระรามปราบทศกัณฐ์จนสำเร็จ จากนั้นพระพายจึงซัดอาวุธวิเศษทั้งสามของพระอิศวรได้แก่กระบองเพชรตรีเพชรและจักรแก้วเข้าสู่ปากของนางสวาหะ ทำให้นางเริ่มตั้งครรภ์ทันทีแล้วพระพายก็คอยเฝ้าดูแลคุ้มครองนางสวาหะอย่างใกล้ชิด อาวุธวิเศษทั้งสามของพระอิศวรที่พระพายซัดเข้าปากของนางสวาหะนั้นรวมตัวกันภายในครรภ์ของนางสวาหะ แล้วเกิดเป็นลิงทารกน้อยตัวหนึ่งซึ่งพระอิศวรเสกเอาไว้ว่า ให้กระบองเพชรกลายเป็นกระดูกสันหลังจรดปลายหางให้ตรีเพชรกลายเป็นกระดูกส่วนลำตัวรวมทั้งแขนและขา ให้จักรแก้วกลายเป็นศีรษะ และสามารถชักตรีเพชรออกจากอกมาเป็นอาวุธต่อสู้กับศัตรูได้ ทั้งยังมีกำลังวิเศษที่พระอิศวรถ่ายทอดสู่อาวุธเหล่านี้อีกด้วย ลิงทารกเจริญเติบโตอยู่ในครรภ์ของนางสวาหะเป็นเวลา30 เดือนจึงได้ฤกษ์คลอดในวันที่พระอาทิตย์ทอแสงเจิดจ้าท้องฟ้าปลอดโปร่ง เวลาคลอดออกมานั้นไม่ได้คลอดแบบทารกธรรมดา กลับกระโจนออกจากทางปากของแม่ เป็นลิงน้อยที่มีผิวกายขาวผ่องไปทั้งตัว ทั้งยังตัวโต แข็งแรง และมีฤทธิ์เดชเหาะเหินได้ พระพายและนางสวาหะต่างดีใจมาก แล้วนางสวาหะก็พ้นคำสาปของแม่ ไม่ต้องยืนขาเดียวเหนี่ยวต้นไม้กินลมอีกต่อไป พระพายตั้งชื่อให้ลูกว่าหนุมาน หนุมานเป็นลิงเผือกที่มีอิทธิฤทธิ์มากมาย เวลาสำแดงเดชเต็มที่จะมีสี่หน้าแปดมือ และแผ่รัศมีโชติช่วงไปทั่วท้องฟ้า มีกุณฑลขนเพชรและเขี้ยวเพชร เวลาหาวจะเกิดเป็นดาวและเดือน หนุมานเป็นที่รักใคร่ของพ่อและแม่ แต่นางสวาหะและพระพายมีโอกาสชื่นชมลูกรักได้เพียงไม่นาน เพราะหนุมานจำต้องออกเดินทางไปตามหาพระราม เพื่อถวายตัวเป็นทหารเอกไปสู้ศึกกับทศกัณฐ์ ก่อนออกเดินทาง พระพายถ่ายทอดกำลังแก่หนุมาน ส่วนนางสวาหะนั้นโศกเศร้าอาลัยที่ต้องจากลูก แต่ก็ยังอุ่นใจไม่น้อยที่รู้ว่า พระพายผู้เป็นพ่อจะคอยดูแล นางกำชับลูกว่าหากมีผู้ใดมาทักทาย เมื่อเห็นกุณฑลขนเพชรของหนุมาน ผู้นั้นก็คือพระนารายณ์ที่ลงมาเกิดเป็นพระรามนั่นเอง ขอให้หนุมานฝากตัวเป็นทหารเอกช่วยปราบยักษ์ ระหว่างทางหนุมานเหาะผ่านสวนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสวนของพระอุมาเทวี ผู้เป็นมเหสีของพระอิศวร แต่หนุมานคิดว่าเป็นป่าทั่วไป จึงลงไปหักถอนต้นไม้เล่นด้วยความซุกซน และเก็บผลไม้ต่างๆกินอย่างเพลิดเพลิน เมื่อพระอุมาเทวีเห็นว่าสวนแสนรักถูกลิงน้อยมาทำลายเล่น รู้สึกโกรธมาก รีบออกไปว่ากล่าวอย่างเกรี้ยวกราด และสาปให้กำลังของหนุมานลดลงครึ่งหนึ่ง หนุมานตกใจมาก จึงรีบกราบขอโทษพระอุมาเทวี และยอมรับผิดอย่างสุภาพอ่อนน้อม พร้อมทั้งชี้แจงว่าตนยังเด็กนัก จึงรู้เท่าไม่ถึงการ ขอจงอภัยให้ด้วยเถิด พระอุมาเทวีเห็นว่าหนุมานรู้จักสำนึกผิด จึงคิดสงสาร แต่คำสาปนั้นถอนคืนไม่ได้เสียแล้ว ก็ขอให้พรแก้คำสาปไว้ว่า หากหนุมานได้พบพระรามเมื่อใด แล้วพระรามเอามือลูบหลังไปจนถึงหาง หนุมานก็จะพ้นคำสาปนี้ กลับมามีกำลังเหมือนเดิม หนุมานออกเดินทางต่อไป เที่ยวเล่นซุกซนไปเรื่อยตามประสาเด็ก เมื่อพระพายรู้เรื่องราวที่หนุมานถูกสาปเพราะความซน ก็รู้สึกเป็นห่วงมาก และอยากให้ลูกได้รับการอบรม และร่ำเรียนวิชาที่เป็นประโยชน์ จึงไปตามหาหนุมาน แล้วพาไปฝากตัวกับพระอิศวร บอกว่านี่คือลูกของตนกับนางสวาหะที่เกิดจากอาวุธวิเศษที่พระอิศวรมอบให้เพื่อไปสร้างเป็นทหารเอกของพระราม พระอิศวรเห็นหนุมานแล้วรู้สึกชื่นชมยินดีเพราะหนุมานเป็นลิงน้อยที่มีลักษณะดีแข็งแรงและเฉลียวฉลาดสมกับที่จะเป็นทหารเอกไปช่วยพระรามปราบทศกัณฐ์ พระอิศวรสอนวิชาและเวทมนต์ต่างๆแก่หนุมานด้วยความเอ็นดูทั้งยังให้พรวิเศษอีกว่าขอให้หนุมานมีร่างกายคงทนและมีอายุยืนไปนานแสนนานหากถูกฆ่าตายก็จะฟื้นคืนชีพได้อีกเมื่อมีลมพัดมา เมื่อพระอิศวรเห็นว่าหนุมานร่ำเรียนวิชาจนมีอิทธิฤทธิ์มากพอแล้วจึงคิดจะให้ไปอยู่กับพาลีและสุครีพซึ่งเป็นน้าทั้งสองของหนุมานเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปช่วยพระรามทำศึกกับทศกัณฐ์ พระอิศวรเรียกพาลีและสุครีพขึ้นมาพบบนสวรรค์พาลีและสุครีพดีใจมากที่ได้พบหนุมานหลานรักจึงพาไปอยู่ที่เมืองขีดขินด้วยกัน หนุมานอยู่กับน้าที่เมืองขีดขินยังมีความสุขมีเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เป็นคู่ปรับชื่อว่านิลพัฒน์ หนุมานช่วยฝึกฝนทหารลิงมากมายและชวนไปสู้กับยักษ์ที่เมืองลงกา จากนั้นลิงทั้งหลายผู้มีอิทธิฤทธิ์ได้แก่ หนุมานผู้มีกายสีขาวเผือกซึ่งเป็นลูกของพระพาย พาลีผู้มีกายสีเขียวเพราะเป็นลูกของพระอินทร์สุครีพผู้มีกายสีแดงเพราะเป็นลูกของพระอาทิตย์ นิลพัฒน์ผู้มีกายสีดำสนิทเพราะเป็นลูกของพระกาฬและทหารลิงผู้เก่งกล้าอีกมากมายรวมทั้งพลทหารลิงจำนวนมากพากันออกเดินทางไปตามหาพระนารายณ์ซึ่งลงมาเกิดเป็นพระรามเพื่อปราบยักษ์ทศกัณฐ์
เข้าท่าเลยนะครับโอ้โห กำเนิดหนุมาน
นิทานดาจริงเนาะใช่ครับเพราะว่าเห็นไหมครับว่าในนิทานของไทยเราเนี่ยนะครับแต่ละเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับอิทธิปาฏิหาริย์ทั้งนั้นเลย
ใช่เลยเนี่ยนะโดยเฉพาะเรื่องนี้แน่หนุมานก็กำเนิดได้ธรรมดา
ใช่เลยครับนี่แล้วทองเนี่ยกำเนิดธรรมดาต่อ
เฮ้ยนี่นวกอันนี้ได้ไงเราหนุมานสิ
<laughs> นะครับน้องเห็นไหมครับว่าหนุมานนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะตอนกำเนิดเกิดมาเขาเป็นยังไงทำไมถึง ฆ่าไม่ตายด้วยหนุมานเห็นไหมลมพัดมาปุ๊บ
เน้นโชยเลย
ไม่ใช่ฮะเขาจะมีชีวิตขึ้นมาใหม่
อ๋อเหรอ
นะครับนี่แหละครับคือต้นกำเนิดของหนุมานจริงๆเลย แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับน้องเห็นไหมครับว่าหนุมานนี่ซนมากเลยนะครับใช่เลยฮะเดี๋ยวโดดไปนู่นเดี๋ยวโดดไปนี่เดี๋ยวทำนู่นเดี๋ยวทำนี่น้องๆอย่าเลียนแบบนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าการเลียนแบบหนุมานเนี่ย เลียนแบบในเรื่องของความดีดีกว่านะครับ
ให้เราทุกคนเลียนแบบในเรื่องของความดีครับ อย่าไปซนนะครับบางคนแบบแหมนึกว่าตัวเองเป็นหนุมานไง โอ้โหออกไปเอาไม้เอาอะไรไปสู้กับเพื่อน อันตรายครับ
แล้วน้องรู้ไหมครับว่าหนุมานเนี่ยมีอาวุธเป็นอะไร
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม้สามแง่ง
<laughs> พูดก็ผิดอะไรเขาเรียกตรีเพชร จริงอ่ะ อาวุธพิเศษเลยโอ้ แล้วน้องๆบางคนอย่าเลียนแบบนะครับแหมเป็นลิงเป็นหนุมานมีอาวุธเหมือนกันเอามีดไปสู้กันเนี่ย ไม่ดีเลยใช่เลยฮะ ดังนั้นก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับน้องๆครับก็อยากจะหาอ่านเพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะหลังจากหนุมานกำเนิดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นครับหนุมานช่วยอะไรกับพระรักพระรามบ้าง ต้องไปชมกันครับเพราะหลังจากนี้ เป็นศึกครั้งยิ่งใหญ่ของหนุมานครับ แต่ถ้าหลายๆคนบอกว่า ไปอ่านเองแล้วไม่สนุกหรือว่าอยากจะหาอ่านเพิ่มเติมอยากจะฟังสดๆมาชมของเราในช่วงคราวหน้าละกันว่าจะมีหรือเปล่ามีอะไรสนุกเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ว่าก่อนอื่นไปชมกันต่อนะครับในนิทานเรื่อง ผีเสื้อกันต่อเลยครับ
ไปดูเลยครับ
ผีเสื้อ
เรื่องผีเสื้อ ผีเสื้อเป็นแมลงแสนสวยโบยบินไปทุกหนแห่งในธรรมชาติทั้งในทุ่งหญ้าป่าโปร่งหุบเขาสวนผลไม้สวนสาธารณะและละแวกบ้านของเรา ผีเสื้อมีมากมายนับแสนชนิด มีทั้งผีเสื้อกลางวันและก็ผีเสื้อกลางคืน แผ่นปีกของผีเสื้อปกคลุมด้วยเกล็ดสีขนาดจิ๋วทำให้เกิดเป็นลวดลายและสีสันอันงดงาม ผีเสื้อกลางวันมีลำตัวเพรียวยาวหนวดเรียวปลายพองคล้ายกระบองปีกใหญ่กว้างและมีสีสันสวยสด ผีเสื้อกลางวันออกหากินในเวลากลางวันมีบางชนิดออกหากินในช่วงใกล้รุ่งหรือพลบค่ำ เวลาเกาะนิ่งอยู่ที่ใดมักหุบปีกขึ้นตั้งตรง ผีเสื้อกลางคืนมีลำตัวอ้วนสั้นและมีขนปุกปุยหนวดมีหลายแบบเช่นเส้นด้ายหรือฟันหวี ปีกมีสีสันค่อนข้างจะหม่นและคล้ำ ผีเสื้อกลางคืนมีมากชนิดกว่าผีเสื้อกลางวันและส่วนใหญ่ออกหากินในเวลาเย็นและเวลากลางคืน เวลาที่เกาะนิ่งมักกางปีกราบหรือว่าปีกลู่ลง ผีเสื้อตัวผู้จะกำหนดอาณาเขตของตัวเองและขับไล่ผีเสื้อตัวอื่นที่บินเข้ามาใกล้ หากพบผีเสื้อตัวเมียที่มันพอใจก็จะบินเข้าไปเกี้ยวพาราสีทันที ผีเสื้อหนุ่มจะกระพือปีกปล่อยกลิ่นเพื่อให้รู้ว่าเป็นผีเสื้อชนิดเดียวกัน ผีเสื้อสาวตอบรับรักโดยลงเกาะนิ่งบนใบไม้แล้วผีเสื้อทั้งสองก็ผสมพันธุ์กัน หลังจากผสมพันธุ์แล้วแม่ผีเสื้อจะเลือกวางไข่ตามต้นไม้ที่ลูกของมันชอบกิน แม่ผีเสื้อมักวางไข่ไว้ใต้ใบไม้ บางชนิดก็วางบนใบไม้ ขณะวางไข่มันจะปล่อยเมือกเหนียวออกมาด้วย เพื่อช่วยให้ไข่ยึดติดแน่นกับใบไม้นั้น ทันทีที่หนอนตัวน้อยฟักออกจากไข่ พวกมันจะเอาแต่กัดกินใบไม้ตลอดเวลาด้วยฟันที่คมและแข็งแรงมาก หนอนผีเสื้อกินเก่งและเติบโตไว มีการลอกคราบหลายครั้งเพื่อขยายขนาดและเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ หนอนผีเสื้อที่โตเต็มที่แล้วจะหยุดกินอาหารและสร้างเปลือกหุ้มตัวเพื่อเข้าสู่ระยะดักแด้ ขณะที่ดักแด้เกาะนิ่งอยู่นั้น ภายในมีการเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิด จากหนอนตัวอ้วนพีไปเป็นร่างใหม่ เมื่อร่างใหม่กลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย มันจะค่อยๆดันตัวเองออกจากเปลือก แล้วเกาะนิ่งสักพักเพื่อให้ปีกแห้ง เตรียมพร้อมที่จะบินสู่โลกกว้าง ผีเสื้อใช้ปากที่เป็นงวงยาว ดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้ พวกมันชอบออกหากินในช่วงที่มีอากาศแจ่มใส ไม่ร้อนหรือว่าหนาวจนเกินไป ในช่วงชีวิตของผีเสื้อตัวเต็มวัย มันจะเป็นนักขยายพันธุ์พืช ด้วยการช่วยผสมเกสรดอกไม้ ส่วนใหญ่มักมีอายุเฉลี่ยเพียง1 เดือนเท่านั้น แต่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น ถ้าหากว่าสภาพแวดล้อมมีความสมดุลและอุดมสมบูรณ์ ผีเสื้อทุกชนิดจัดเป็นสัตว์ป่า และบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอีกด้วย เราจึงควรช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้ดี แมลงแสนสวยที่มีช่วงชีวิตอันแสนสั้นอย่างผีเสื้อ จะได้คงอยู่สร้างสรรค์ความงามแก่โลกของเราตลอดไป
โอ้น่ารักน้องผีเสื้อเนี่ย
ใช่เลยฮะ น่ารักเหมือนที่แก้วเลย ผีเสื้อนะครับก็อนุรักษ์กันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าธรรมชาติสมบูรณ์ ผีเสื้อสวยๆนะครับก็จะยังคงอยู่ครับ บางพันธุ์หายไปแล้วนะครับ แต่ว่าน้องๆคนใดที่อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับผีเสื้อ ไปหาหนังสืออ่านได้นะครับในห้องสมุด เพราะว่าในโลกนี้แหมมีผีเสื้อหลายพันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ
ในช่วงของศาสตร์จากนิทานกันเลยครับ
ไปชมกันเลยครับ นี่สาระแน่นอนครับ
ขยันเชียว
ดินพอกหางหมู งานการที่ปล่อยไว้ให้สะสมคั่งค้าง จนทำให้ลำบากเดือดร้อน สมัยก่อนหลายครัวเรือนจะเลี้ยงหมู โดยปล่อยให้หมูอยู่ในคอกที่ชื้นแฉะและสกปรก หางหมูซึ่งมีขนเป็นพวงกวัดแกว่งไปมา จะค่อยๆถูกโคลนเกาะติดทีละน้อย จนพอกพูนกลายเป็นก้อนใหญ่ทำให้หนัก
โอ้โห สาระสุดยอด
เป็นยังไงครับรายการของเรายังคงคับแก้วเหมือนเดิม
โอ้ยพูดเหมือนเดิมทุกครั้ง
อ้าว ก็เราอยากจะเน้นไงพงษ์นะว่ารายการของเรานะครับเห็นไหมครับแต่ละช่วงเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีนะครับเพราะว่าได้ทั้งผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเหลือกันด้วยนะครับ ก็เลยมีนิทานดีๆมาให้น้องๆฟังกันทุกครั้งแล้วมีสาระดีๆทุกครั้งเลย
เข้าท่านักเลยเฮ้ยต้นช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไร
ไอ้แก้วคอหักแล้ว
นิทานหนักไปหน่อย
จริงเลย
โอ้นี่นะครับวันนี้พี่แก้วเตรียมมาอีกแล้วครับในช่วงสุดท้ายของรายการเราเป็นประจำนะครับที่เราจะมีนิทานดีๆมามอบให้กับน้องๆครับแล้วก็วันนี้ครับพงษ์ นิทานของเราแหมภูมิใจเสนอมาก
ทำไมครับ
เพราะเป็นนิทานเสริมสร้างจินตนาการจริงๆนะครับ
เรื่องอะไรครับ
ลอยล่องนักแปลงกายครับ
โชว์หนังสือหน่อยแก้วโชว์หนังสือหน่อย
ต้องช่วยเขาหน่อยครับ นะครับ ลอยล่องยอดนักแปลงกาย
โอ้ยเป็นเรื่องของก้อนเมฆนั่นเอง
เห็นไหมเสริมสร้างจินตนาการให้กับน้องๆนะครับเอากลับไปอ่านที่บ้านได้เลยนะครับ
แล้วทำยังไงอะ
กติกาง่ายๆเหมือนเดิมครับนั่นก็คือเขียนจดหมายมาคุยกันนะครับข้างล่างนะครับเล่าเรื่องราวสนุกสนานในชีวิตอาจจะเป็นนิทาน มาติมาชมรายการเราก็ได้เขียนมาคุยกับพี่สมพงษ์ ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ น้องๆรู้ไหมครับว่าหนังสือเล่มนี้นะครับแหมเราได้รับการอุปถัมภ์นะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีครับนั่นก็คือสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กนั่นเองนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แหมมอบหนังสือดีๆให้กับเรานะครับ
ใช่เลยครับคราวหน้าให้ยืมตังก็ได้นะครับ
<laughs> นี่เขาก็ช่วยมากแล้วนายนี่ เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับกับพี่ต้น
พี่สมพงษ์พี่แก้วและครูเอ็นสุดสวย
ได้ใหม่นะครับในรายการ
เปิดโลกนิทาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีเดินห่างไกลไกลนักแต่มีคนพักอาศัยบางคนที่เคยไป ยังติดใจนักหนา มีชาวบ้านชาวนา กินอยู่มานมนาน มีทุ่งนาป่าเขียวสดงามมีน้ำใสเย็นอยู่ในลำธารผู้คนเลยชื่นบาน ไม่มีใครร้าวราน หมู่บ้านในนิทาน สุขสันต์ตลอดมา ไม่มีแสงสีหล่อใจไม่มีรถขวักไขว่ล้นถนนไม่มีคนหลอกลวงคน มีแต่คนจริงใจ มีก็แบ่งกันไป มีอะไรก็เชื่อ